สนับสนุนโดยกลาซูลิตสีพ่นรถยนต์ระดับคุณภาพ
召喚地獄の軍団。
เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับสตูดิโอเราดีกว่าครับ
世界の平和を守るため Go Go Let's go 輝くマシンライダー。
อาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะๆหรือว่าอะไรนะครับ เราก็ใช้การ ความรู้สึกคาดคะเนเอา
ライダー仮面ライダーライダーライダー。迫る召喚悪魔の軍団、我が友狙う黒い影、世界の平和を守るため Go Go Let's go 真紅のマフラーライダージャンプライダーキック
ครับ
仮面ライダー。
เป็นอีกเทคนิควิธีการ สร้างลวดลาย ลงตัวรถนะครับ ตอนนี้ ที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองแกะดู จริงแล้วงานพวกนี้เราใช้สติ๊กเกอร์ก็ได้นะครับ แต่ว่า เราอยากให้ ทุกอย่างมันติดทนนาน แล้วก็ เป็นเอกลักษณ์ลวดลายลงใส่ลงไปในตัวรถแบบเป็นสีเลยดีกว่า ครับ ต้องใจเย็นๆนิดนึง ค่อยๆใช้กระดาษกาวนะครับ
仮面ライダージャンプライダーキック仮面ライダー仮面ライダーライダーライダー。
ครับ ขั้นตอนการ ประกอบกับนะครับ กับฟิลท่อไอเสียแบบ Header Turbo Supercharge <laughs> ดุดดังบั้งไฟพญานาค นี่เราจะใส่กลับเข้าไปเรียบร้อย ครับ รอติดสติ๊กร้านสติ๊กเกอร์ เอาสติ๊กเกอร์มาส่ง คาเมนไรเดอร์เราก็จะสมบูรณ์แล้วนะครับ
迫る召喚地獄の軍団、我らを狙う。
นี่มาแล้วครับโลโก้ ทาชิบะนะเลสซิ่ง นะครับ ตาของ สำนักแต่ง Kamen Rider ลงมือเลยไหม
ได้ครับ
เอาเลยครับ
ライダーキック、仮面ライダー仮面。
หลายคนสงสัยนะครับว่าไอ้โลโก้นี้มันคืออะไร มันชื่อสำนักแต่งดินชื่อทาชิบะนะเลสซิ่ง สำนักแต่งในตำนาน ทุกวันนี้พี่ยังไม่รู้เลยสำนักนี้มันอยู่ตรงไหน ก็ถ้าโดนลิขสิทธิ์ก็ตัวใครตัวมันนะ
ได้เดี๋ยวรีดผมไปรีดลอมแห้ง
界の平和を守るため Go Go Let's go 真紅のマフラー。
นี่ครับ เราทำการ modify นี่คือเข็มทิศ เดี๋ยวอีกอันหนึ่งเป็นเรดาร์นะครับ ไว้จับสัตว์ประหลาด ผมว่าสลับกันดีกว่า เอาเรดาร์มดแดงไว้ฝั่งนี้ เรานี่มันเพี้ยนไม่มีใครเกินนะ ใครจะรู้รายละเอียดเล็กน้อยอย่างนี้มันก็เป็นเรื่อง สำคัญไงใช่ป่ะมันคือจินตนาการนะครับ
迫る召喚地獄の軍団、我らを狙う黒い影、世界の平和を守るため Go Go Let's go 輝くマシン、ライダージャンプ、ライダーキック、仮面ライダー、仮面ライダー、ライダー、ライダー。
รถนิยม C1 take 1 action
ข้าคือกิกกี้แห่งกระบวนการช็อกเกอร์ นี่เป็นไง ไอ้มดแดงทำรถไว้เสร็จแล้วไม่อยู่เดี๋ยวขโมยรถเลย แปลงร่าง โอ้ทีมงานว่าเอฟเฟกต์ ไม่ลงทุนเลย อุกาอุกาอุกา อุกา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 
หยุดนะกีกี้
เฮ้ย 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 เดี๋ยว เนี่ยดูการ์ตูนมากแล้วเป็นอย่างนี้เล่นจริงทำไมเล่า
ก็เมื่อกี้มันสั่งไงทีมงานบอกให้ฟาดไม่เจ็บ
เห็นไหมในใจโก้เนี่ยเห็นไหม
กีกี้จะขโมยรถข้าเจ้าตาย
เขาให้เล่นแบบเป็นแสดงให้ดูมาเล่นอะไร
ฮะ
ไม่เอาเปลี่ยนฉากเลย ไม่เล่นเรื่องนี้ไม่เล่น
ฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวก็ได้ เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวมึงเป็นสับเดี๋ยวเป็นสัตว์ประหลาดให้ก็ได้เดี๋ยวเปลี่ยนชุด
มันเวอร์ไปแหมมาถึงพระเอกต้องตีสัตว์ประหลาดฝ่ายเดียวสัตว์ประหลาดเล่นพระเอกมั่งมันต้องมีเจ็บตัวคืนบ้าง
เอาไง
เอาดิเดี๋ยว
รถนิยม C1 take 2สัปดาห์เราคืน ภาพ slow action
ฮ่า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 ไอ้มดแดงรถเจ้าเซ็ตข้าแน่
ใจเว้ย พอพอพอ พอเลย พอ
ฮะ
เอฟเฟกต์เยอะ เลิก
ไม่ใช่
ไม่เอา
เปลี่ยนตัวแล้วไงจะโวยวายอะไรอีกอ่ะ
ทั้งแป้งทั้งน้ำว่าแล้วไอโกออกมาเลยไม่ต้องแต่งตัว
ฮะ
ถ่ายปิดรายการ
เอาไหม
พอเลิก
เอายัง
ไม่เล่นเล่นอย่างนี้ไม่เล่น
ฮะ เป็นไงเทปนี้สนุกไหม เหนื่อยวะ
น้ำมีตะไคร่เยอะหรือเปล่า
เดี๋ยว เป็นไงบ้างทำรถสรุปกันหน่อยดิ แล้วบอกให้ไปซื้อหน้ากากไอ้มดแดงไปซื้อตัวเบื้อกอะไรมาเนี่ยมีไฟมีอะไรด้วยเนี่ยฮะ
ไอ้ร้านนี้มันไม่มีมันมีอันเดียวเอามาก่อน
เป็น production ต้นทุนต่ำมาก
เหรอ
อ่ะ เล่าหน่อยดิแฟนรายการเราคิดถึง
ก็
คุณนานๆมาจอยมาสนุกกันทีนึง
ผมมาทำแฮนด์ครับมาใส่ช่วงหน้า <laughs> แล้วก็ไปดูที่ทำเขาทำโมใช่ไหม
จริงๆแล้วใจโกะพ่นสีคันเนี้ย
เออ
เป็นไงฝีมือการพ่นตกไหม คุณอะ
ยังจำได้อยู่จำได้อยู่
ก็ โอ้โหนี่เล่นกันสนุกสนานเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราเอารถไปเช็คเรตติ้งข้างนอกดีกว่า เดี๋ยวจานว่าจะใส่ชุดนี้เลยเนี่ย
ขับนอก กล้าเปล่า
กล้าเดี๋ยวเราขี่รถเล่นข้างนอกดูว่า เรตติ้ง ดูว่าประชาชนในตลาดเขาจะมองเราเป็นตัวประหลาดหรือว่าอะไร
อืม
ดีไหม
พอดีนั่งได้คนเดียวก็คนเดียว
จริงๆแล้วไอ้ความภูมิใจของเราในการทำรถไอ้มดแดงในครั้งนี้คือ
ครับ
มันคือจินตนาการมันคือ ความทรงจำความหลังเราสมัยเด็กๆคุณอาจจะไม่ทัน
อืม ไม่ทาน
อาจจะทันไอวีท้ายๆแต่ว่าสำหรับอาจารย์เนี่ยไอ V1 เนี่ยไซโคนเนี่ยมันคือสุดยอดฮีโร่มันคือ ตำนานของเด็กๆในยุคนั้นซึ่งเราคิดว่าวันเนี้ยเราทำสำเร็จแล้วเรามีความสุขกับมันมากๆแล้วก็ได้ทำเจ้าตัว
อ่า
Suzuki A100 ที่มันอยู่ในสตูซึ่ง มันอาจจะเป็นรถที่ใครๆคิดไม่ถึงว่าเฮ้ยมันเอามาเล่นกันอย่างนี้ได้เหรอ
นี่ยังคาดไม่ถึงเลยอาจารย์เฮ้ยโกดเดี๋ยวทำรถไอ้มดแดงเฮ้ยเอาจริงเหรออาจารย์
อือฮึ แต่เทปนี้ของเรายังไม่หมดนะ
อือฮึ
ชื่อตอน The Hero Cafe ใช่ไหม
อ่าฮะ
เรายังไม่ได้ไปร้านพี่ท็อฟฟี่เลย เดี๋ยวต้องมีการส่งมอบ
พี่ท็อฟฟี่ทำบาท50
เดี๋ยวเรารถเนี่ยไปส่งคืนเขาที่ร้าน The Hero Cafe ครับที่พหลโยธินเดี๋ยวไปติดตามกันว่า
อืม
เมื่อไปส่งแล้ว prop ของ The Hero Cafe มันจะโดนใจเขาหรือเปล่าสำหรับผลงานของพวกเราที่เอาไปตั้งไว้ตรงนั้น
จะเป็นยังไง อืม ส่วนของเราที่นี่ก็จบที่นี่ใช่ไหม
ถูกต้องครับเสร็จสิ้นผลงานในสตูคงเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวออกไปขี่มอเตอร์ไซค์เล่นกันสักหน่อยแล้วก็ได้เอารถไปคืนพี่ทอฟฟี่โอ้โหคุณเล่นหน้ากากเริ่มหมดเลย
อ่ะ อืม เนี่ย
โอ้โหโคตรมันเลยนะ
ไป
รู้สึกตอนเด็กไหมเหมือนตอนเด็กๆไหม
ไม่รู้หรอกเล่นมันอยู่คนเดียว
ไปเก็บของบอกทีมงานเก็บทำความสะอาดนะ
ไป
ไม่เจ็บใช่ปะ
เจ็บสิ
ไม่เจ็บ
คัดสิ สวัสดีครับ
迫る召喚地獄の軍団、我らを狙う黒い影、世界の平和を守るため Go Go Let's go 輝くマシン、ライダージャンプ、ライダーキック、仮面ライダー、仮面ライダー、ライダー、ライダー。迫る召喚悪魔の軍団、我が友狙う黒い影、世界の平和を守るため Go Go Let's go 真紅のマフラー、ライダージャンプ、ライダーキック、仮面ライダー、仮面ライダー、ライダー、ライダー。
迫る召喚、恐怖の軍団、我が町狙う黒い影、世界の平和を守るため。 Go Go Let's go 緑の仮面、ライダージャンプ、ライダーキック、仮面ライダー仮面。